เริ่มต้นมาจากศูนย์ใน Arise Crossover กับ EP ที่การเติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งหลายๆคนต้องไม่เชื่อแน่ว่าพี่ได้ตัวตัวนี้มา ซึ่งมันจะทำให้พี่นั้นง่ายต่อการฟาร์มไปอย่างมากครับ และใน EP นี้พี่จะเติบโตไปถึงไหน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ขอให้พวกเองมีสิทธิ์ที่จะ AFK ได้ตัวละครแบบพี่ครับ จากใน EP ที่ 1 หลังจากที่พี่ได้อิทาจิ rank D มา ซึ่งพี่คิดว่าตัวละครอิทาจิตัวนี้น่าจะดีกว่าเจ้าลาการแกนแน่นอนครับ ซึ่งอิทาจิตัวนี้ถ้าเลเวลที่ 100 DPS ของมันนั้นก็จะอยู่ที่ 240,000เลยครับ มันจึงทำให้พี่ตัดสินใจที่จะฟาร์มอิทาจิทั้งหมด 7 ตัว ให้ถึงเลเวล 100 ครับ เพราะว่าตัวละครที่พี่มีณปัจจุบันมันก็มีดีแค่นี้นะครับ และพี่ก็ได้พักสายตามาทำการ AFK สักนิดหน่อย ตอนนี้ผมได้มา AFK ครับ และผมก็ได้เสือมาทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งโอกาสออกเสือ 2%ครับ แต่พี่ได้มา 4 อัน กูเลยจะเชื่อเลยครับทุกคน คือใจจริงนะพี่อยากได้นี่ครับ ใบมีดปริศนาคู่อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่พี่อยากได้เว้ย 1.6% แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะได้หรือเปล่านะน้องชาย หลังจากนั้นทางเซิร์ฟมันก็ได้มีดันเกิด ซึ่งเป็นดันอีกิทครับ เป็นดันที่พี่ต้องการอยู่พอดี และในระดับ rank S ด้วยครับน้องชาย ซึ่งเท่าที่พี่ได้ไปสืบค้นข้อมูลมาครับ ซึ่งหลายๆคนเขาก็บอกว่าการที่เราจะได้ตัวดีๆนั้น ให้เรามาลงดันของแต่ละเกาะครับ ซึ่งถ้าดันไหนนะมันมี rank ที่สูง มันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครดีๆครับ อย่างเช่นตัวละครตัวนี้ครับ ลาการแกนระดับ S ซึ่งพี่ก็ต้องการไปอย่างมากเลย เพราะว่าถ้าพี่ได้ระดับ S มาสักหนึ่งตัว มันจะทำให้พี่ฟาร์มง่ายนั่นเองครับ เขาบอกว่าถ้าเราลงดันนี้เรามีโอกาสได้ระดับ S ไว้น้องชาย แต่นี่คือพี่ได้บางอย่างครับระดับ S เฮ้ย ได้หลายตัวแล้วครับไอตัวพวกนี้คือมันไม่ค่อยเก่งนี่ทุกคนระดับ S อะใช่ปะนี่ครับพี่อยากได้ตัวนี้เป็นระดับ S ครับ ถ้าได้ตัวนี้ระดับ S บอกเลยว่าโคตรโหดครับ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ไปกันต่อครับชั้นต่อไป ตอนนี้คือไปแบบรัวๆแล้วทุกคนเพราะว่าตัวของพี่นั้นโคตรโหดครับ อิทาจิเลเวล 100อะ damage แม่ง200,000นะทุกคน 240,000พี่ได้ทำการตะลุยด่านของแต่ละห้องมาเรื่อยๆครับ จนในที่สุดครับ พี่ก็ได้มาถึงชั้นสุดท้าย นั่นก็คือห้องบอสอิกิตนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ในอนาคตยังไงพี่ก็ต้องได้ครับ ขออนุญาตตีบอสอิกิตก่อน ซึ่งตัวนี้มันก็มีโอกาสได้ระดับ S เหมือนกันนะ พี่ได้ระดับ S มา 3 ตัวครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่พี่ต้องการเลย มาลุ้นอิกิตกันดีกว่าครับทุกคน พี่น่าจะได้นะ พี่ว่าถ้าได้ขอได้เถอะสาธุ จงตื่น โอ้โห ไม่ตื่น เอ้ย โอ้โห นึกว่ามันตื่นครับ แม่งไม่ตื่น มันหลับ แล้วยังไงต่อ โอ้โห dungeon สิ้นสุดแล้ว ได้อะไรบ้างครับ กับการที่พี่ลงดันไปเมื่อกี้ โอ้โห ได้ตัวระดับ S มา 3 ตัวครับ แต่ว่าเป็นตัวกีกี้อะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองกดอุปกรณ์ที่ดีที่สุดครับ แสดงว่าถ้าเลเวล 100 คือมันดีกว่าอีทาจินะน้องชาย กับตัวละครระดับ S นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอาไปฟาร์มก่อนดีกว่าครับ EP นี้พี่น่าจะต้องหาตัวระดับ S สักประมาณ ให้ครบอะทุกคนทั้ง7ตัวแต่สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อเราได้ตัวละครใหม่มานั่นก็คือไปทำการฟาร์มครับและจุดที่พี่ฟาร์มอยู่ณปัจจุบันก็จะเป็นเกาะเดิมเลยครับเกาะนารูโตะนั่นเองซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตัวละครของพี่ระดับนี้มันจะควรไปฟาร์มที่จุดไหนดีแต่เท่าที่พี่คิดได้ครับก็คือเกาะนี้นั่นเองครับทุกคนตัวละครของพี่นั้นมันก็ยังไม่แข็งแกร่งมากครับพี่ก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆครับหวังว่าจะให้ตัวละครของพี่นั้นที่มีระดับ rank S เป็นเลเวลที่100ครับ damage ของมันนั้นก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนั่นเองครับหลังจากที่พี่ได้ฟาร์มไปสักพักพี่ก็ขอพักสายตามาทำการ AFK สักหน่อยแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นครับกับตัวละครที่พี่ไม่คิดว่าพี่จะได้แต่ดันได้ครับทุกคนครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำการ AFK ครับแล้วพี่ก็ได้แล้วเว้ยทุกคนดูดิเฮ้ย1ตัวครับกับ rank G แล้วก็ได้ดาบมาด้วยครับโอ้โห ยังสุดอะ oh my god แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอ AFK สักพักก่อนดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้คือพี่ยังไม่ว่างอัดคลิปไว้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอ AFK แป๊บหนึ่งหลังจากที่ผมได้ AFK มาเป็นเวลาหลายวันครับและนี่ก็คือของที่พี่ได้มาอันดับแรกเลยครับตัวที่พี่ได้มาเว้ยทุกคนพี่ได้มด rank G ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันดีเว้ย <laughs> มันดีที่สุดแล้วครับตอนแรกคือพี่ก็กะว่าจะเล่นไปเรื่อยๆครับเติบโตไปทีละขั้นแต่อันนี้คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ <laughs> ส่วนตัวละคร rank S ที่พี่ได้ลงดันไปตอนนี้คือเลเวลมันก็ยังไม่เยอะมากครับทุกคนพี่กะว่าจะไปเก็บเลเวลด้วยครับแล้วก็ไอ้เจ้ามดตัวนี้คือ น่าจะต้องแบบเอาให้มันสุดนะทุกคนแล้วก็พี่ได้ทำการซื้อดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าดาบที่พี่ซื้อครับพี่ก็ซื้อดาบของเจ้าตัวนี้ครับมันน่าจะแพงที่สุดพี่คิดว่ามันน่าจะดีสุดครับแต่ว่าเราก็ต้องไปที่เกาะอื่นนะทุกคนเพราะว่าเกาะอื่นๆคือของมันน่าจะดีกว่านี้นั่นเองครับแล้วก็รางวัลที่ได้จากการ AFK ครับอันนี้เลย ดาบคู่ครับมันเป็น skin ไอชิบหายพี่ก็นึกว่าเป็นดาบครับแม่เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะอื่นกันดีกว่าครับทุกคนเพื่อทำการฟาร์มนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่พี่อยากได้คือเจ้าอีกิตครับแต่ว่าตัวนี้ที่พี่ได้คือมันเป็น rank E ครับค่อนข้างจะกำเลย แต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนว่าพี่ต้องไปเกาะไหนดี ไปเกาะวันพีซไปทุกคน ลองดูครับเกาะวันพีซแต่ว่าเกาะมดนี่มันอยู่ตรงไหนวะ คือพี่อ๋อนั่นไงเกาะมดใช่ไหมทุกคนที่มันเป็นหน้ามด โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะมดดีกว่าครับ ซึ่งเกาะมดมันก็ยังมีตัวนะที่พี่ยังไม่ได้เก็บเลยในตอนแรกพี่ก็คิดว่าเกาะนี้นะมันจะเป็นเกาะมดครับเห็นหน้านะมันเหมือนมดพี่ได้ลองมาตีมอนเกาะนี้นิดหน่อยซึ่งได้ตีตัวใหญ่ที่มีเลือดระดับทีแทบไม่กระดิกเลยครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครของพี่นั้นเลเวลมันยังน้อยอยู่พี่ก็ได้มุ่งหน้ากลับครับซึ่งเกาะที่พี่จะเลือกไปนะก็จะเป็นเกาะวันพีซแต่พี่มองว่าเกาะวันพีซนี่แหละครับน่าจะเป็นเกาะที่คู่ควรกับการฟาร์มเลเวลของเรานะตอนนี้พี่ก็ได้มาเซิร์งเจ้าอาลองเลยครับในช่วงแรกๆเราก็ต้องฟาร์มตัวละครระดับกีกี้ไปก่อนครับเพื่อที่จะให้ตัวละครของเรานะมีเลเวลและพอมีเลเวลนั้นก็จะมี damage คราวนี้ก็ได้มาลองตีเจ้าเอเนลตัวใหญ่ที่มีเลือดระดับ B เมื่อกี้พี่ตบอาลองไปตัวนี้คืออุ้ยเลเวล32แล้วครับโหทุกคน <laughs> เวล32 damage 80,000 กว่า เอาวะ นี่แหละฟาร์มเอเนลดีกว่าครับทุกคน แล้วพี่ก็จะใช้ดาบของพี่ฟันไปด้วย ต่อให้ damage ของมันจะน้อยนิดก็เถอะนะ <laughs> อุ้ยแล้วกี่ปีมันจะตายครับเนี่ยเอเนล <laughs> พี่ว่าน่าจะยังไม่ได้ครับกับการฟาร์มเอเนล อาจจะต้องเปลี่ยนตัวครับ ไปฟาร์มอาลองธรรมดาก่อนดีกว่าครับทุกคน อ่ะโอเค อาลองซื้อสู้ได้ครับชิวๆเลย แต่ตัวใหญ่คือน่าจะยังไม่ไหวครับตอนนี้ แต่ว่าวิญญาณอาลองของเรายังดึงมาไม่ได้เลยครับสักตัว อาลองตัวใหญ่คือเราก็ยังไม่ไหวเว้ยทุกคนต้องเปลี่ยนตัวครับ ต้องมาตีตัวเล็กก่อนนะ เอาจริงๆ <laughs> คือเลือดของมันไม่ใช่ M นะ มันเป็น B ครับ มดของเราเวลอะไรแล้ว เวล100โอ้ย1 2 3เลขสวยด้วยครับ damage เริ่มเยอะแล้วครับทุกคนตัวมดของเรา พอตัวมดของเรา damage เยอะครับ ตอนนี้เริ่มฟาร์มชิวๆแล้ว ดู damage 200M แล้วครับ ว้าวยังตึงครับ การพัฒนาแบบก้าวกระโดด <laughs> แค่มดตัวเดียว ตอนนี้คือพี่ว่าน่าจะฟาร์มตัวใหญ่ได้แล้วครับ นี่โอเค ชิวๆแล้วครับ โอ้โห มดตัวเดียวแม่งตึงจัดเลย โอ้คุ้มค่าจัดที่พี่ AFK ได้ ซึ่งน้องเขาบอกว่าเขา AFK มาประมาณ 4 วันครับ ยังไม่ได้เลย ถือว่าพี่โชคดีครับ สงสัยเกมนี้มันน่าจะเลือกพี่แล้วครับ ส่วนใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย คือพี่กะว่าจะทำยาวๆเลยนะ เพราะว่า map นี้พี่รู้สึกว่าเล่นแล้วก็ชอบอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มครับ หรือว่าไม่มีเวลา AFK เปิดโทรศัพท์แล้วมันร้อน ก็สามารถใช้บริการรับฟาร์มได้จากร้านบิวปกรณ์ครับ ซึ่งร้านบิวปกรณ์ก็มีบริการรับฟาร์มด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาตัว AFK ฟาร์มเลเวลมีทุกอย่างเลยครับ เติม Robux ก็มี สามารถไปเลือกชมเลือกดูก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแนบเว็บเอาไว้ข้างล่างนะน้องชาย ตอนนี้ตัวมดของพี่ damage เท่าไหร่แล้วครับโอ้โห 4,000 <laughs> damage โคตรแรงตอนนี้คือไม่น่าจะมีใครไหวกับพี่แล้วกับเกาะนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเกาะนะ เกาะนี้คือน่าจะกีกี้แล้วครับ ดูดิ โอ้โห เดินผ่านนี่คือแบบร่วงอะ เดี๋ยวเราลองไปเกาะอื่นดูดีกว่าครับ เกาะวันพีซของเราคืออยู่เกาะที่3ใช่ไหมเกาะ Lucky Kingdom นี่มันคือเกาะไหน พี่ขอข้ามระดับเลยดีกว่าครับ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่เกาะที่ Lucky Kingdom <laughs> ไหวหรือเปล่าวะ มอนเลือดเท่าไหร่ครับ มอนแม่งเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ พี่อาจจะ AFK เกาะนี้อยู่ยาวๆเลยนะทุกคน อันนี้คือมดพี่แบกนะเว้ยทุกคน ตัวอื่นนี่เรียกได้ว่าน่าจะไม่ได้ทำ damage เลยครับ ดูครับได้เลเวลเพิ่มมาเท่าไหร่จากตอนแรก177โอ้โหได้เพิ่มมา30เลเวลเลยครับ เฮ้ย ตอนนี้มีคนมาช่วยเราตีครับ เอ้ยแต่พี่อยากทราบครับว่าถ้าคนมาช่วยเราตีคือเราจะได้ EXP ไหมวะทุกคน เนี่ยโอ้โหแล้ว rank ของเขาแบง rank SS ทั้งนั้นเลยครับ เอ้ยแต่ว่าเรามี rank G ป่ะน้องชาย <laughs> ตึงกว่านะโทษที ในอนาคตพี่ก็อาจจะทำ rank SS ทั้งทีมครับ ซึ่งเขาบอกว่าการทำมด rank SS อ่ะมันง่ายสุดแล้วครับ ถ้าที่พี่ดูมานะ ซึ่งแบบนี้พี่ก็ศึกษาอยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ไม่ศึกษานะ เพราะว่ามันเป็นแนวการเล่นที่พี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ ส่วนมากพี่ก็จะเล่นเป็นแนว Tower Defense ไงทุกคน แนว Simulator นี่คือไม่เคยเล่นเลย ไกลแล้วครับทุกคน แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันได้ EXP เต็มๆหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีคนอื่นมาแจมด้วยครับ ถ้าไม่ได้นี่บอกเลยว่ากูซวยนะ <laughs> ตีมาตั้งนาน 300,000สุดท้ายครับ เรียบร้อย เฮ้ย นั่นไงกูไม่ได้ครับ หรือว่าได้วะทุกคน โอเคได้ครับ โอ้โห นึกว่าไม่ได้ โอ้โห ตีไวกว่าเดิมครับ ดูดิ <laughs> จากตอนแรกตีช้าๆครับ ตีตายตัวเดียวครับ โอ้โห เลือดไหลวบๆเลยตอนนี้ ในช่วงเวลานี้พี่ก็ขอตัดภาพไปตอนที่พี่ฟาร์มเสร็จเลยละกันครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรครับ ตัวของเรานั้นเริ่มมี damage แล้วครับทุกคน เลือดบอสนั้นก็ไหลพวบๆกันเลยทีเดียว บวกกับมีคนอื่นช่วยตีด้วย อ๋อมดของเราเวลตันแล้วครับ เวลตันที่ 250 นะทุกคน โอ้โห ตันแล้วเหรอวะ ลองดูดาบที่เกาะนี้ครับ โอ้โหทุกคน แม่งโคตรแพงเลย โอ้โหแต่ damage แรงจัดเลย เราซื้อเปลี่ยนดีไหมครับ ตอนนี้เงินของพี่ก็มี 74 พันล้าน มาเป็นตัว B ทุกคน คือค่าเงินแม่งมัน OP เกินครับ พี่ว่าเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าครับ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเพราะว่ายังไงในอนาคตดาบมันก็มีดาบโหดกว่านี้ เฮ้ย เกาะมดว่ะทุกคน ใช่ไหม เหมือนเกาะมดมันจะเกิด อ๋อ แสดงว่าไอ้นี่คือมันไม่ใช่มดครับ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยมดแน่นอน <laughs> และพี่ก็ได้มาสำรวจที่เกาะมดนิดหน่อย ซึ่งเห็นหลายคนครับเขาชอบใช้มด rank SS พี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ครับทุกคนว่ามันทำยังไง แต่ทางใดนั่นเองทางเซิร์ฟนั้นมันก็ได้มี dungeon เกิดครับเฮ้ย dungeon เกิดครับทุกคน ในช่องแชทบอกว่าเกาะหน้ากากครับ เกาะหน้ากาก น่าจะเป็นเกาะนี้นะทุกคน ใช่แน่นอนครับ เพราะว่ามีคนกำลังมุ่งหน้าไป แต่ว่าเขาหามังกรจากไหนวะ เราจะได้บินครับไม่ต้องใช้เรือ ถึงแล้วครับ เกาะหน้ากาก แต่ว่า dungeon เกิดตรงไหนเดี๋ยวเราวิ่งตามเพื่อนไปครับ เฮ้ยนี่ไงทุกคนเจอแล้ว เข้าไปเลย let's go อุ้ยอุ้ย rank A วะ rank A ดีไหมวะ มันต้องเป็น rank S ดิ แต่ว่ามันมี item ที่สามารถเพิ่ม rank ได้อยู่ไม่ใช่เหรอวะ น่าจะเป็นอันนี้ครับทุกคน มันใช้ยังไงอะอ๋อ นี่ไงทุกคน ใช้ item เพิ่ม rank ใช่ไหมวะ เดี๋ยวพี่ขอลองใช้ดูแล้วกันครับ ไปลุยกันเลยครับ แต่พี่คิดว่าน่าจะชออีวอชิวนะ <laughs> ว่าตัวละครของเรานั้นสุดตึง เอ้ย ก็เรียกได้ว่าชิวอยู่นะ อันนี้คือน่าจะมี damage มดตัวเดียวนะทุกคนที่มันแบกเราเฮ้ยเรียกวิญญาณได้แล้วครับไหนดูดิว่า rank อะไรเอ้ย rank S ครับ สวยได้มา2ตัว การเติบโตแบบก้าวกระโดด ขอใช้ตัวที่ดีที่สุด ทุกคนเห็นสิ่งที่พี่ทำไปเมื่อกี้ไหมครับ คือพี่กดปุ่มเลือกตัวละครที่ดีที่สุด ซึ่งมันจะเอาตัวละครที่ดีมาอยู่ในทีมของเราครับ แต่พี่ก็ลืมคิดไปครับว่าไอตัวละครพวกนั้นเลเวลของมันนั้นยังน้อยอยู่ครับ และพี่ก็คิดว่ามอนที่พี่กำลังสู้อยู่ในดัน มันจะให้ EXP ให้กับตัวละครของพี่ครับ ซึ่งสิ่งที่พี่ทำณตอนนี้มันจะส่งผลให้พี่ในอนาคตครับ เฮ้ยทุกคนพี่ได้ SS มาครับ1ตัวเฮ้ยถ้าสมมติเราเจอดันที่เป็น rank S เราสามารถเลื่อนขั้นให้เป็น SS ได้หรือเปล่าวะ ถ้าเป็นอย่างนั้นคือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ โอ้โหแม่งเอ้ย2 EP ตัวกูแบบเติบโตแบบก้าวกระโดด <laughs> ได้ SS 1ตัวแล้วก็ rank G 1ตัว ต้องรีบทำเวลาแล้วครับเหลืออีก8นาทีครึ่ง ถึงยังห้องบอส โอ้โหยังไม่ถึงบอสเลย ถึงยังครับ โอ้ยถึงบอสสักทีมาข้อแหละโอ้โหแต่ว่าเลือดบอสแม่งโคตรเยอะเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยไหวหรือเปล่าครับนี่กับอีก6นาที เฮ้ยพี่ว่าไม่น่ารอดครับ ชิบหายเลยครับซวย โอ้โหเลือดไม่ลดเลยทุกคนอีก6นาทีที่เหลือพี่ว่าไม่น่าผ่านครับเอาครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่หน่อยครับ จะรอดหรือเปล่าครับนี่และกว่าพี่จะรู้ตัวนั้นมันก็สายเกินไปครับซึ่งไอตัวละครที่พี่ใช้อยู่นั้น damage ของมันนั้นน้อยมากๆครับพี่ก็เลยเลือกเอาตัวละครเก่าๆครับที่พี่ได้ฟาร์มเลเวลจน max แล้วมาทำการใส่เข้าทีมครับเปลี่ยนครับรีบเปลี่ยนเลยทุกคนบางทีมันมีตัวเก่าๆของเราที่เวลเยอะๆครับทุกคน damage มันเยอะกว่าวิ damage 1M damage น้อยมากเลยโอ้โหตัวนี้ damage 500,000เอาออกไปเลย rank SS ครับเวลมันยังไม่มี เหลืออีกครึ่งหลอดครับกับ2นาทีครึ่งเอ้ยจะรอดไหมครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับพี่นะครับน้องชายโอ้โหทุกคนไม่น่าทันว่ะ อีก20วิสุดท้ายครับโอ้เลือดเหลืออีกนิดเดียวเองโอ้ damage ยังไม่พอครับคือตัวอื่นที่เรามีคือ damage ไปยังน้อยไปครับเสียดายไอสิ่งที่พี่เสียดายไม่ใช่อะไรนะเสียดาย item เว้ยเนี่ย อันนี้มันน่าจะหายากนะทุกคน โอ้เรียบร้อย โอ้อดแดก